กลับมาพบกับโค้ชอ้วนอีกครั้งนะครับ หัวข้อในเรื่องของการปักหมุดโครงการบ้าน เมื่อทุกท่านเข้ามาสู่หน้าจอการสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้แล้วนะครับ จะอยู่ที่หัวข้อตำแหน่งการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับนำเมาส์มาที่แว่นขยายตรงนี้ แล้วก็ พิมพ์ ของผมอำเภอศรีราชานะครับ ผมก็พิมพ์ศรีราชาแบบนี้ครับ แล้วก็ เลือก นะครับ เทศบาลศรีราชาข้างหลังเป็นเมืองนะครับ ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้ง จะได้หมุดที่ปักอยู่ตรงกลางอำเภอศรีราชาเลยคลิกกากบาทออกไปก่อนนะครับหนึ่งครั้ง step ต่อมาให้ทำการซูมนะครับ คลิกบวกตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าลบตรงนี้เนาะหรือว่าจะใช้ลูกกลิ้งก็ได้ครับ เลื่อนไปยังตำแหน่งโครงการหมู่บ้านของคุณนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะหาตำแหน่งโครงการบ้าน สมมุติอยู่โซนนี้นะครับ นำเมาส์ไปคลิกที่คำว่าปักหมุดตรงนี้แล้วผมก็คลิก วางไปที่ยังตำแหน่งโครงการหมู่บ้าน ผมก็จะได้ หมุดที่ 2 ให้เราลบหมุดอันแรกนะครับ เทศบาลเมืองศรีราชาออกไปนะครับ ซึ่งเป็นแค่หมุดนำร่องเฉยๆ ให้ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก กิโลเพื่อทำการปรับเปลี่ยนกิโลเมตรในการทำโฆษณานะครับ ผมโค้ชอ้วนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ